งั้นแหละ เอาพอก่อนช้าๆใจเย็นใจเย็นเอาขึ้นไป ปล่อยเลยนั่นแหละอย่างนั้นถูกแล้ว ดึงลงอยู่ลงล่างอย่างนั้นถูกอย่างนั้นพอไปแตะมันจะรูดลง เราต้องเอามือหลบตัวนั้นออกอย่าไปแตะมัน
ครับ หอบเลยพี่ผอ
กำลังดีกว่าผมกำลังไม่ค่อยดี
ไม่ พี่กำลังดีช่วยพ่อ
ดูเอาที่สะดวกเลยช้าๆต้องให้สายหย่อนนะให้สายหย่อนมันถึงปลดได้สายไม่หย่อนปลดไม่ได้ ใจเย็นใจเย็น
เดี๋ยวนะ ติดถุงมือ ต้องสายหย่อนขึ้นอีกชั้น
คือแค่นึง <laughs> เอาปลดทีนี้ช้าๆอย่างนั้นหย่อนแล้วปลดได้เลยดึงเชือกไว้หน่อยดึงสายบนไว้นิดนึงอย่าให้มันสายบนตึง โอเคปลดทิ้งไปเลยตัวนั้น ทีนี้ต้องทำแรงยัดเนี่ยอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหลังพี่เอาไปใส่ข้างหลังเมื่อกี้ ทางทาง